นี่เป็นพระอุบาลี บาลีนี่เป็น ช่างกระบกว่าเป็นคน ตัดผมตัดผมพระราชา แต่ว่าตอนที่อนุรุทธะภัคคุกิมปิละพระเทวทัต แล้วก็บาลีนี้ ได้เดินทางมาเพื่อจะ มาบวช ก็จึงได้ให้อุบาลีได้บวชก่อนเพราะว่าจะได้ ตัดทิฏฐิพระมานะกษัตริย์คือจะได้กราบลูกน้อง พอบวชมาแล้วก็ไม่นานอนุรุทธะภัคคุกิมปิละ อุบาลีได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ส่วนพระเทวทัตก็สำเร็จโลกิยฌานพระอานนท์สำเร็จโสดาบัน แล้วก็องค์นี้ก็เป็นพระที่เก่งในอภิธรรมวิสัชนาอภิธรรม ในการที่จะทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วสามเดือน ท่านก็ถือว่าเป็นพระที่มีความ สวยงามละเอียดแล้วก็เป็นพระที่ จดจำชี้แจงอภิธรรม หรือว่าธรรมะที่มีความ ละเอียดอ่อนได้อันนั้นก็ถือว่าองค์นี้ท่านก็ เป็นพระที่ มีความสำคัญที่ ควรที่จะเคารพบูชาสักการะนะครับพระอุบาลี หรือว่า ในการวิสัชนา พระ อภิธรรมก็อาศัยองค์นี้ที่ ได้ทำคือว่าเป็น บาลีเป็นช่าง เป็นคน ตัดผมตัดผมของพระราชา ก็ได้ สร้างได้ทำบารมีมา ก็ได้สำเร็จบริบูรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ดังแล้วก็นิพพาน ในส่วนที่ ภารกิจของท่านก็ สำเร็จ บริบูรณ์สมบูรณ์ได้